อ่ะมาพูดถึงเรื่องของการย้ายตัวที่ต้องบอกว่าเป็น Talk of the Town
ครับ อ่า ใช่ครับ
ในช่วงเย็นช่วงค่ำของเมื่อวานนี้
คือคือต้องบอกว่าตอนเช้าเนี่ยมีข่าวว่าจะไปอีกทีมหนึ่ง
อืม ครับ
แต่ตอนเย็นไปโผล่อีกทีมหนึ่ง
อืม
คนนั้นก็คือ
เควินดีรมรัม
ต้องบอกว่าในเคสของเควินดีรมรัมเนี่ยเซอร์ไพรส์พอสมควร
ครับ
อันหนึ่งเพราะว่าเขาเป็นตัวหลักของราชบุรีเมื่อปีก่อน
ใช
สองเล่ยก็คืออนาคตยังอีกยาวไกลมากนะครับเพราะอายุเพียงแค่สิบเก้าปีเองปีนี้ก็ยี่สิบ
ครับ ใช
นะครับคือ่โอกาสในการย้ายทีมจากสโมสรหนึ่งไปอีกสโมสรหนึ่งเนี่ยต้องบอกมันมีโอกาสน้อยมากสัญญาก็ระยะยาว
อือฮึ ใช่เท้าความมันก่อนว่าเควินดีโรลัมเนี่ยคือใครก็คือเควินดีรมรัมเนี่ยเป็นลูกครึ่งไทยสวีเดน ปีแล้วเนี่ย <coughs> มามามาอยู่ราชบุรีแบบ no name มาก
ครับ
เป็นแบบเด็กดาวรุ่งแบบผอมๆ
ใช่
แกงๆกังๆ
ใช่ใช่
เออมาแบบโอ้โหแล้วพอมาได้โอกาสลงตัวจริงกับราชบุรี
อืม
บ่อยๆเนี่ย
ครับ
เล่นดีมาก
ปีที่แล้วลง ยี่สิบห้า นัดยิงหนึ่งประตู
อืม ครับ
ผลงานถือว่าค่อนข้างตอบโจทย์แล้วก็ถูก
ใช่
มิลวานรายวัชเนี่ยเรียกไปติดทีมชาติชุดชุดใหญ่ด้วยนัดอุ่นเครื่องกับอุซเบย์
เออ ใช่ แล้วก็คว้าเหรียญทองซีเกมด้วย
ใช่นะครับ
นะครับแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหราชบุรีก็ย้ำนักย้ำหนาว่าโอ้โหนักเตะคนนี้เนี่ย
ไม่มีไว้ขาย
ไม่ได้มีไว้ขายเป็นนักเตะแบบโอ้โหแบบเบอร์หนึ่งของทีมเลยเบอร์ต้นๆเลยอะ
ใช่ใช่ เป็นเป็น เขาเรียกว่าเป็นนักเตะแห่งอนาคตแล้วกันเอาง่ายๆนะครับ
ใช่แต่สุดท้ายเนี่ยเมื่อวานนี้โอ้โหมีการย้ายแบบครึกโครมเลยไปอยู่ท่าเรือ
อืม ประมาณเย็นๆนะเปิด่ภาพมีภาพอยู่คู่กับมาดามแป้งชูเสื้อเลย
ใช ใช่แล้วก็มีการสืบเสาะมาว่าการย้ายครั้งนี้ของเควินเนี่ย
อืม
มูลค่าทางการเงินเนี่ยเท่าไหร่
ประมาณสี่สิบล้านบาท
อ่ามีคนว่ากันว่าค่าตัว
ประมาณแล้วก็
สี่สิบ
อืม
ล้านบาท
แล้วก็ค่าเหนื่อยเนี่ยรับอยู่ประมาณสี่สี่แสนบาทอ่ะห้าแสนบาท
อืมสี่ถึงห้าแสนนะราวๆเนี้ย
ใช่ คือค่าตัวเนี่ยถ้าสี่สิบล้านเป็นค่าฉีกสัญญาเนี่ยต้องบอกว่าท่าเรือเนี่ยยอมซื้ออนาคตเลย
ครับ อืม
เพราะว่าแน่นอนอ่ะเควินเนี่ยเอาง่ายๆนะถ้าเฉลี่ยก็อีกสักสิบห้าปี
ครับ อือฮึ
ถึงจะเลิกเล่นถ้าไม่ย้ายไม่อะไรเลยนะเควินก็จะมีค่าเฉลี่ยเนี่ย
ใช่ อ่า เพราะเพิ่งจะเท่าไหร่นะยี่สิบ
ยี่สิบนะก็ประมาณสักสามสิบห้าถึงจะเลิก
อืม ยังมีโอกาสเล่นซีเกมครั้งหน้าได้เอเชียน่เกมกลางปีนี้ก็เล่นได้เอ่อปีโอลิมปิกหรือว่า
ใช ใช่
เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบสาม สองปีข้างหน้าก็เล่นได้
ใช่ถ้าเฉลี่ยกันเนี่ย
เออ
ตกค่าตัวเนี่ยปีหนึ่งไม่ถึงล้านบาทนะ
ครับเออ
นึกออกปะ
ใช่ใช่
ถ้าถ้าในอายุการใช้งานนะแต่ถ้าอายุสัญญาเนี่ยสี่ปีก็คือเท่ากับว่าปีละสิบล้านบาท
อืม อืม ใช่
ถ้าถ้ามองกันในภาพของเชิงธุรกิจเนี่ยเขาเขามองแล้วคุ้มค่าเหนื่อยเนี่ยก็ก็วัดกันเพราะว่านักเตะในทีมท่าเรือเนี่ยก็มีมีเขาเรียกว่ามีนักเตะค่าเหนื่อยสูงอยู่แล้วหลายๆคนอะไรเงี้ยสี่แสนห้าแสนมี
อืม ครับ อืมเป็นทีมเจ้าบุญทุ่มเลยสำหรับการท่าเรือก่อนอันนี้นูรูนเนี่ยย้ายมาค่าตัวเท่าไหร่
ใช่ ยี่สิบล้านบาท
โอ้โหนี่แพงกว่า
ค่าเหนื่อยก็ค่าเหนื่อยก็ประมาณเกือบเกือบสี่ล้านเออสี่แสนเหมือนกัน
อีกเท่าหนึ่ง เออ
นะครับก็ประมาณนี้
ครับ
ซึ่งซึ่งในเคสเนี้ยถือว่าเป็นการลงทุนที่ซื้ออนาคตของ
อืมอืม
ท่าเรือแบบแบบจริงๆจังๆแล้วแต่ก่อนเนี่ยดาวรุ่งเนี่ยปล่อยหมดเดี๋ยวนี้เริ่มดึงดาวรุ่งเข้ามาแล้วอันนี้ก็ต้องรอดูว่าในเชิงผลงานบ้าง
ครับ อืม ครับ
จะตอบโจทย์ขนาดไหนนะ
ใช่แล้วครับอันนี้คือในเรื่องของเควินดีรมรัมครับ